ก็สวัสดีนักเลี้ยงมังกรทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox Map Dragon Adventures กันอีกแล้ว หลังจากที่ Roblox เขาได้ เซิร์ฟล่มไปประมาณ 2 วันเราก็ไม่ได้เก็บไข่กันเลยเนาะ และวันนี้ Roblox เขาได้แบบ ซ่อมปรับปรุงเซิร์ฟให้เรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาเล่นได้แล้ว แล้วก็ ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนทั้ง 200 คนด้วยเนาะ 201 คนมั้ง ถ้าจะไม่ผิด ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นเนาะ ก็ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีหาตังค์ให้กับผู้เล่น หลายๆคนเนาะ ก็เพราะว่า ด้วยแมป ใหม่แล้วก็วิธีการเล่นมัน แนวใหม่ขึ้น เดี๋ยวจะบอกวิธี หาเงินเนาะ เนี่ยเราก็หาจนได้ประมาณนี้ละ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เย้ ก็วิธีหาเงินอย่างแรกนะคะ ที่ทุกคนรู้กันเลยก็เก็บปลูกผลไม้แล้วก็เก็บผลไม้นะ เดี๋ยวรอให้ต้นแอปเปิลมันอันนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บให้ดู ก็วิธีเอาผลไม้ออกมาก็ กดไอ้ตัวนี้ มันจะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมา ก็ไปที่ไหนนะ เนี่ยมันระบบมาใหม่อะเราก็ไม่ค่อยแน่ใจ อันนี้ก็ เอาไว้แบบเวลาใครจะ ตั้งเตา อันนี้ไข่นะ เขาเรียกอะไร ต้มไข่ <laughs> ต้มไข่ นั่นแหละ ก็น่าจะอยู่นี่นะ ผลไม้ผักผลไม้เนี่ย ก็วิธีครับก็เคยบอกไปแล้วคือซื้อเมล็ดมาอย่างละ10เนาะ อันนี้มี50เลยไม่ได้ทำอะไรเลยกล้วย <laughs> 10 10เนาะ แล้วก็มาตั้งเรียงรายอย่างนี้ แล้วเราก็เก็บ เนี่ย พอแอปเปิลมันครบแล้วก็กดเก็บไปเลยเนี่ย แต่บ้านเราปลูกเยอะไง เดี๋ยวเราขอเวพีกัน นั่นแหละ <laughs> เสร็จปุ๊บก็เอาไปขายเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเรา ไปซื้อ เอ้ย ไปขายผลไม้ตรงไหนให้ได้เงินเยอะๆเนาะ ไป ก็ส่วนมากเวลาคนเก็บผลไม้มาแล้วเขาจะชอบขายตรงนี้ใช่ไหม พวกอาหาร พวกฟู้ดอะไรพวกเนี้ย เนี่ย ผลไม้มันจะเก็บขายได้ทีละ1บาท 1บาทใช่ไหม มันจะเสียทุนไง เราไปลงทุนตรงนี้ดีกว่านี่ มันจะได้เงินเยอะกว่าเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะขายตั้ง3บาทเนี่ย ก็เยอะมา2บาทแหละ <laughs> ก็เนี่ย 60บาท 60 อันเรามาดูกัน ได้กี่บาทเนี่ย 60 อันได้ตั้ง 180 บาทเนาะ เนี่ย เราก็จะได้เยอะกว่าเดิมอีก แล้วก็วิธีที่2นะคะ วิธีหาเงินวิธีที่2ก็คือ ทำ quest ประจำวันให้เรียบร้อย มันจะได้เงิน อันนี้ก็ทำ quest ไปแล้วก็คือหาเงินให้ได้500 coin ก็ ที่เราขายผลไม้ไปก็เกิน500แล้ว <laughs> อันนี้ก็เก็บผลไม้ในบ้านประมาณ10อันเนาะ เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้เงินทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ได้เงินมา แล้วก็ วิธีสุ่มก็ได้เงินนะเนี่ยตรงเนี้ย เราจะได้อะไรมาด้วย <laughs> อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะได้เงินได้ตั้ง1,000อ่ะก็ถือว่าได้เนาะ <laughs> ใช่ค่ะก็ เนี่ยทำอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีสุดท้ายกันไปกันเลยวิธีสุดท้ายนะคะวิธีหาเงินวิธีสุดท้ายก็คือ นี่เราเดี๋ยวเราพารูปเราไปด้วย ก็เอามังกรของเราไปตีมอนพวกนี้เลย ตีไปเยอะๆเอาของที่มัน drop มา แล้วก็เอาไปขาย ดูสินาย เนี่ยของมันจะ drop ตามข้างๆเลยเห็นไหม แล้วก็แบ่งเนื้อไว้ให้น้องมังกรกินก็ได้เป็นอาหารให้น้องมังกรกินเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปขาย ส่วนมากเอาจริงๆนะส่วนมากเราจะขายสิ่งที่เราไม่ใช้อ่ะ เซล เช่นแบบ เราตีพวกมอนมาเราไม่ชอบเราไม่เคยให้เนื้ออันเนี้ยให้กับน้องมังกรกินเราก็ขายไปเลย นี่ได้มาแล้วเห็นไหม แล้วก็ ขายพวกเศษเล็บมั้งอันเนี้ยก็ขายไปเลย เสร็จแล้ว ง่ายๆวิธีหาเงิน ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทุกคนก็จะมีเงินเยอะแล้วไปซื้อมังกรกันเนาะ <laughs> ไปลานประมูลแล้วไปซื้อมังกรกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ มีสอนแค่นี้แหละ <laughs> เราก็ไม่รู้จะทำอะไรละ ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามนะคะถ้าชอบกด Like กด ติดตามให้ด้วยเนาะถ้าคนใหม่ๆนะคนเก่าๆก็ขอบคุณที่ดูคลิปนะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ตอนนี้ YouTube ของเรามีเพจไว้ให้ทุกคนได้มาพูดคุยและแนะนำเกมกันแล้วนะคะฝากกดถูกใจและติดตามให้ด้วยนะ